ให้ป่วย3 1 1 1 3เหมือนเดิม
หนึ่ง หนึ่งสี่ไม่เหรอ
เออ1 4เหมือนเดิมพูดผิด
คุยเหี้ย
ขอโทษเลย เฮ้ยมันเริ่มแล้วเนี่ยยิบฝ่ายแล้วแต่มันก็เข้ามาได้มันเข้ามาได้
อ้าว อ้าว
ใส่หมวกด้วย
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อมันให้เอาสว่านเจาะก่อนเฮ้ยสว่าน
เฮ้ยมึง่
ไม
ถอยกู
มึงเอามือโคดก่อนนั่นเลย
อ้าว เพื่อน
สว่านเจาะหล่นไปแล้ว
เอาสว่างตรงนี้หายไปไหนอะ
กดรูปแล้ว
นี่ ทำนี้ทำนี้ทำนี้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือตรงเกอะตรงเกเอ้ยเกไม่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  เล่นใหม่ไอ้เหี้ย ดู บูแทงโอดินกู
ยกมือก่อนยกมือก่อน
ยกมือขึ้นมาก่อนเออ
เอามือขึ้น
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆนะสว่านลูกมือมึงอย่าปัดมือกูดิเฮ้ย มือเอามือกูเบื้องหลังเลย
เดี๋ยวยกมือก่อน
สามมือเองมือเองไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
มือข้างไหน
อ่ะเดี๋ยวกูฝากมือไว้บนหัวกันนะ
<laughs> วางมือไอ้ทางมือมึงไปเกะกะ
ไอ้เก็บมือฝั่งนี้เลยดิ
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว
เจาะเลยเจาะไอ้รูน็อตอะ
ไอ้
จิ้มแม่งจิ้มจิ้มจิ้ม
เอ้ยทำไมอะ
เออเจาะไว้เจาะไว้ เฮ้ยตะวันกู
ไอ้เก็บมือซ้ายเลยดิ ไอ้เก็บมือซ้ายหน่อย
ไม่ตะวันกูหล่น ที่เหลือฝากด้วยเพื่อน <laughs> ที่เหลือฝากด้วยเพื่อน เดี๋ยวมือหลบไป
มันหักข้อมือไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
กดเมาส์กลางเอ้ยกดคลิก
เนี่ยมันหักข้อมือไม่ได้เว้ยอ๋อนี่เหรอ
กดคลิกขวา เออ แล้วก็กดเจด้วยไอ้จุดเจ ไอ้เหี้ยนิ้ว
ดูไอ้ดู
ไอ้เจาะมัน เจาะมัน ไหวป่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
กูจับตรงนี้จับไงเนี่ย ต้องปัดอะ
จับยากอยู่วะ เจมาเดี๋ยวกูจับไว้ให้มึงกดแล้วกัน
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ตังอย่าเจียกูมันเจ็บโอ้
มีซ่า
กูจิ้มฝั่งมึงมึงถอยกูที่
เหี้ย เดี๋ยวกูช่วยเจ เออ ไอ้เหี้ยนี่
กูจะจิ้มกูจะจิ้มตะวัน
อุ้ย
หน้ากูทิ่มเลย เหี้ย แล้วมึงก็ตัวกูก็เกะกะด้วย
ถอยไปถอยไป
ไอ้ดูมึงฆาตกรรมเพื่อนด้วยดูดิไอ้เลวเว้ย
จับสว่าน โอ๊ย
ข้างหลังที่เรามาเกณฑ์วะกูอยากรู้ว่ะ
สมองโง่
เจเดี๋ยว เจเดี๋ยวข้าจะตีให้เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยตะวันกูอย่าตกตั้งแต่ต้นเกมไอ้เหี้ย
สาสา
ตั้งมือ
สา
อะไรเนี่ย
มึงดันกูไอ้เหี้ยล่นไปแล้ว
สา สาเอาข้าไป
มึงก็ ไม่ได้ไอ้มึงต้องจับไอ้มึงต้องจับมาเดี๋ยวกูจี้ให้
ได้ได้ได้
เฮ้ยตะวันเจาะมือ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
เอาไอ้ฝ่าย
กัน
ไม่ไอ้โอ้ เฮียตายเลยเหรอ
ก็ว่ากูตกไปแล้ว ก็ว่ากูตกไปแล้วอ่ะ
จ้าว ลี
A few moments later.
เฮ้ยรุ่นแล้วไอ้ช่วยจีไอ้ช่วยจีไอ้คนจี
เอ้ยไอ้ออกมาแล้วไอ้ออกมาแล้ว คนที่ต้องได้เว้ย
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
มึงก็ถอยไป
อีกนิดเดียว
สู้เขาไอ้
ดูดิมีเพื่อนจับไว้จับขาจับหมกไว้ขาทับบกไว้ขาทับบกใจเกเรใจเกเรไว้
ใจเกเร
ขาใจเกเรทับบกไว้ ทับบกไว้ ทับบกไว้ใจเกเร เฮ้ยรุนเร็วจะรุนเร็ว เฮ้ย
เปิดไงวะ
รุนเร็ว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 นี่
รู้แล้ว
ทิ้ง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 
ดันดัน
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ดัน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 
เฮ้ย
อย่าไปโดนอย่าไปโดนเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ๊มึงมือ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ระเบิดดีแคสเลยเหี้ย
มามามา ตั้งใจแล้วที่ได้กู
โอ้ยตังย้ายไปอยู่ข้างนี้แล้วไอ้มือมึงเนี่ยเอามึงเป็นอุปสรรคสำหรับกูแล้วมึงอะ
เมื่อกี้รีบไปหน่อย
มือมึงไง
ไหน
มือซ้าย
เอาอันนี้เองเหรอป่ะ
เออ
นุ้ยเต
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
เปลี่ยนที่นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยของกู
มาละ
เกิดจะเด้ง
เรียบร้อยเสร็จ
ยังได้อยู่เฮ้ยเจาะตัวเองเฮ้ย
ไอ้ทรยศ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย กูโดนอะไรกันนะทำไมตาย ไอ้จี้ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันได้กดเลย
ใครใส่รองเท้าสีม่วงวะไอ้ตัง
อาจารย์
ไอ้ดังกู
โคตรเซ็กซี่เลย
เอาไป ไอ้มือซ้ายทุกคนต้องขึ้นข้างบน
โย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 
เฮ้ยกดผิดหู เกือบดันขอไอเจร่วงเมื่อกี้
อย่าไปโดนมัน เอียงล้มมาไม่คุ้ม
จับรักแร้หน่อยยกหน่อยยกแขนด้วย มีราคาประจาน
เวสาค่าชักกี้ได้นะ
เออเดี๋ยวมีอยู่ให้ตังค์โยนไปให้ตังค์ มันกีไม่โดนวะ
สู้
ไอ้มึงจะมาเปลี่ยนตรงนี้ไง
ก็ถามเนี่ย
เดี๋ยวกูทำเอง
สอง
มีครับมีครับ เดี๋ยวโยน
มันไม่โดดหรอ
ใครไม่มีสว่านนะ
ไอ้ตัง
เดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวกูโยนให้ก็ได้
กูเสร็จแล้วของกูเสร็จแล้วเหรอมึงไงสาเขาเรื่องเสร็จหมดแล้ว
เอาเหรอก็มึงบอกสว่านหาย
ไม่ก็คุณทำร่วงพอดีตอนเสร็จอะ
มาเสร็จแล้วมันทิ้งเลยอะ โยนเลยอะ
ว่าทำไมกูจี้ตรงน็อตแล้วมันไม่ขึ้นวะ
เดี๋ยวข้าเอาไอ้นี่ก่อนนะ
เอ๊ะ
น็อตเอากัน
เดี๋ยวกูจี้บลูทูธให้
สาสู้ๆ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ไวมากไวมาก
ซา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 
โอ้ย
ทิ้งไปเลย
ไปดิ
ทิ้งก่อนกูทิ้งก่อน
หยิบหยิบค่อยๆหยิบเลย
โอ้ ใจเย็นเราเล่นมาไกลมากใจเย็น
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ใครอยู่ฝั่งนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอากระดาษกระดาษต้องกูใช่ไหม
เอาดิ
ค่อยๆบรรจงบรรจงค่อยๆบรรจง
ไอ้ดัน ดันลงไปไอ้ยกมือไอ้ยกมือ
โอ้โห
เออ
สัตว์นี้อะไรเนี่ย remove อะไร AC เออ set the no to
อุ๊ย
นี่ไงมันเขียนอยู่ว่าอะไรมั่งอ่ะ
nine
A B อะไรอ่ะ A B A B C D อะไรอ่ะ
AC AC มันบอกว่า remove
เฮ้ยไอ้
ไอ้
ไม่ไอ้
สองทีสองทีนะอยู่สองที
แปดอันนี้ต้องเลื่อนไปแปดปะ
113ไอ้สาตรงมืออะตรงมือหนึ่ง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้มันบิดเล่น ลาก่อน
มาเว้ยเห็นไหมมันแค่ติดๆมันไม่ระเบิดเว้ย
แต่มันก็จะระเบิดแล้วอะ
สาหนึ่งสาเลขหนึ่งสับเลขหนึ่งลงสับเลขหนึ่งลง
ไม่
สับลงมาเลขหนึ่งอะตรงเออะตรงเออะ
ตรงเนี้ยอ่ะ
เออเอสับหนึ่งมาสับหนึ่งสับหนึ่งตรงเอมา เอแรกอะสับลงมาสับลงมานะ
บังคับยากที่หมาย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโคตรยากเลย กระดิกนิ้วกระดิกนิ้วทีเดียว
ให้เจเลือกได้นะเจอยู่ฝั่งนั้นอะ
เออต้องเจเลื่อนกูเลื่อนไม่มันเลื่อนลงมาไม่ได้เจมึงดันมา
เรื่องอะไร
ไอเจเริ่มมาเริ่มสาเริ่มมาร้อยสา
กูต้องดันขึ้นง่ายกว่า
อะไรนะ
เก็บนิ้วก่อน
ดันลงมา <laughs> ทีละ
มันจะไปโดนปุ่มอื่นเลยดิ มัน
Install target
โอ้ย
in
ไอ้ฟิวหลุด
ฟิว
ไอ้เจ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
ฟิวหลุด
ไอ้ตรง A ตรง A มันทูตรง A เลขสอง A เลขสอง
อ้าวเชี่ยแล้วก็บอกเลขหนึ่ง
เอ้า
A สอง A สอง A สอง ขึ้นไปขึ้นไปเดินขึ้นไปตึ๊ก
มึงปรับทุกปุ่มเลยอะคือมึงเดิน
มือมือมือ
แล้วก็ B B หนึ่ง B หนึ่ง B หนึ่ง
มือมือ
B A กับสองดันขึ้นมาเลยสา
ไปเล่น
เจเขาดูหัวให้เจสู้ๆแปะ
ทำอันดันมาแล้วน่ะ
สุดสุดแล้วก็ไอ้ B อ่ะอีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงให้ดันมาเลขหนึ่งเหมือนกันให้ดันมาทั้งหนึ่งมาทั้งหนึ่ง
มันก็ดันอยู่แล้วในทางหนึ่งใช่ปะนี่ดันละ
ดันใช่ป่ะเออ C หนึ่ง C หนึ่ง C ดันลงไป C ดันลงไป
ไอ้เจน่าจะนานกว่า
C ดันลงไป
ดันไปทางสี่เหรอ
เออ C ดันไปทางหนึ่งอ่ะเออดันทาง C อ่ะ
เออ
ดันดันนะเออดันมาแล้วดันมาแล้ว ดันบิดได้แล้วดีอ่ะ
ดันนั่งดัน ดี ดีดันลงดีดันลงดีดันลง ลงไปทางลงไปทางสา
ดันมา
ดีสองเหรอ
เออดีสองเฮ้ยดีสองดีสอง
ดันอยู่ดันอยู่เจดันแล้วดันแล้วเอ้ยเจดีกับมีอะไร
อีหนึ่งอีอีอีหนึ่ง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 
ดันให้ดันให้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไอ้นี่ก่อนมึงเอาไอ้นี่ก่อนมึงเอาหนึ่งมึงเอาซีดีลงดีลงสองก่อน
แต่เจดันมา
อุ้ย ไอ้สามมึงดันได้ปะ มึงเกี่ยวได้ปะ
แป๊บนึงเอามือลงนะ
อันนี้เป็นสองใช่ปะเอ
เอ๊ะทำไมอ่ะเอ้ยมึงเอาเอทำไม
เอมันสองไหมเหรอ
เออสองสุดท้ายนี่หว่า
ยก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 
โอ้ย
เฮ้ยมือฟังฟัง
เอียงยังมันเอียงยัง
ไอ้ยี่
มันเอียงยังมันเอียงยัง
อ่ะ
อะไรเอียงอะ
จับนม
โอเคเลยใช่ไหม
จับนม จับนม
เออ
remove to AC อ๋อ AC ตรงนี้ไอ้สาบีออกไอ้สาบีออกไป
แล้วใครเอาดีออกวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว remove AC เอา A กับ C ออกไปเอา A กับ C ออกไปเว้ย
แล้วดีหายไปแล้ว
เอา A กับ
ดีมันหลุดไม่ใช่เหรอ
C ออกไปเอา A กับ C ออกไป
แล้วดีอ่ะ
หายไปแล้ว
อ่ะดีไม่มีอยู่แล้วไม่หรอ
ดี
ดีใครดีดอก
ดี หลุดดี
มึงหยิบฟิลมาใส่เลย
งั้นมึงเอา A ไปใส่ D เว้ยแล้วมึงก็เอาแล้วก็มึงก็ให้เหลือ B กับ C อ่ะให้เหลือ B กับ D อ่ะ
A กับ
C
C
A ไม่ต้อง
A กับ C
มึงต้องจีบมัน
A ออกแล้ว
ไอเจ
A ออกแล้ว A ออกแล้ว แล้วก็ C ใช่ป่ะ
remove all the red ไอเจมึงเห็นเส้นสีแดงไหมมึงเอาเส้นสีแดงออกให้หมดเลย
ใช่เหรอ
เอา C ออก A
เออตรงฟิวอะตรงฟิวอะตรงนั้นเอาสีแดงออกมาให้หมดเลย
เอา C ออกใช่ป่ะ
กระดาษที่อะไรเนี่ย
เอา C กับ A ออกให้เหลือ B กับ D
C และ D มันหลุดไปแล้ว
มันถอดไงวะ
เฮ้ยมึงห้ามถอดสีเงินออกนะเว้ยพี่อะ
กูพยายามอยู่
ระเบิดนะ
แต่ข้ามเรื่องนี้ไปแล้วมันก็ไม่มีเวลาเลย
คือ
สีแดงออกให้หมด
อันนั้นต้องปรับเป็น8ใช่ป่ะ
ใช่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 
ไอ้ปรับเป็น8ดิ
มึงเอาไอ้นี่ออกยังมึงเอาออกก่อนดิ
นะ
มึงเอาไอ้นี่ออกก่อนดิข้ามเนี่ยข้างซ้ายมึงเนี่ย
กูพยายามออกอยู่
ไอ้มึงกดเลขแปดไอ้มึงกดเลขแปดเลยตรงมึงอะ
ตัวอะไรแปลก เนี่ย
เฮ้ยมันออกแล้วนี่ไงเอาออกแล้วเนี่ยเจ๊
เออเลขแปด
เนี่ยออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อย่าเพิ่งไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดหยุดหยุดหยุด
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไอ้ทำไป
อ๋อ ไม่ใช่ตรงที่กระพริบอะให้เซตเป็นเลขแปดเว้ยแล้วก็ตรงเลขไอ้อะให้เซตเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งสองตัว
เดี๋ยวกูพิมพ์เองก็ได้ปะไอ้มึงไปกดนู้นไปกดนู้น
แล้วมึงจะกดตรงนี้ไงซ่ามึงกดตรงนี้ดิ
มันต้องกดนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
มึงเอาตรงนี้ออกดิมึงเห็นตรงนี้เนี่ย ตรงฟิวน่ะฟิวสีขาวเนี่ย
กดไหน เชี่ยมันจะใส่
ให้เหลือ ให้เหลือ B กับ
ตังมันไม่มีเลขขึ้นอ่ะ
มันต้องใส่มันต้องกดไอ้นั่นก่อนมั้ง
มันต้องกดน้อยสาก่อนมันต้องใส่ฟิวน้อยสาก่อน
แล้วกูจะใส่ฟิลยังไงวะ เชี่ยโคตรยาก
มันเป็นแปด หยิบมาได้ไหม ใช่เริ่มเป็นเลขแปดเป็นเลขแปด
เจมึง หยิบฟิวอันนู้นมาดิอันที่หล่นลงไปอ่ะ
กูหยิบไงวันไหนเหี้ย
<laughs> โคตรเล็ก
สายไฟกูยังถอดไม่ได้เลย
มึงถอดไปแล้วสามเส้นนี่ไงเออเนี่ยนี่เจ๊จะหลุดแล้วจะหลุดหมดแล้วเจ๊
มือไม่ลงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้า อะ
<laughs>
ไม่หยุดร้องตึงตุ่ม
ก็มันขึ้นสีเขียวกูนึกว่ารอดไอ้นี่
2,000 years later.
เด็กงอกจากมือ ไอ้เป็นปะ
ยกสูง
เฮียสว่านเด้งออกจากมืองงเลย
แล้วชุดกูนี่เสี่ยงโดนแบนไหมเนี่ย
เออ แต่เกเรสุด
เอ้ยผู้ชายใส่ไม่เป็นไรเนี่ย
ก็ปกติดีเนี่ยสบายนมเลย
ไม่น่าเป็นไร
ระบายอากาศ
เออสบายนมดีไง
ขนาดพ่อยังใส่เลย
เพราะอะไร
เปล่าว่า
<laughs> เดี๋ยวคลิปกูโดนแบน
เอารู้แล้วว่าเพราะอะไร
เปล่าเปล่า เพราะโตไง
อุ้ยได้แล้วได้แล้วไอ้
โอ้เพราะไอ้ชี้ไงนะ
นี่ไงตรงนี้สวย
ตีนิ้วนี่ไงจืด
ทิ้งไปทิ้งไป เดี๋ยวกูหยิบเองไปโหรุนแรง
ค่อยๆสาวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ
ค่อย ค่อยค่อย ค่อย A 2 B 2
A2 อ่ะ
A 2 B 2
ถ้าดันมาได้นะ
เฮ้ย ลงต่ำยังวะ
ทำแล้วทำแล้ว โอเค
B2 อ่ะ
B 2แล้วก็ C 1 B 1 E 1ที่เหลือหนึ่งหมดเลย
C1 B1
หนึ่งหมดเลย เล็กไปน้อง ติ๊กแล้วติ๊กแล้ว
ซีซียังตีเลยใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ผิด
ไม่ ไอจะดีอยู่แล้วแหม
ไปแล้วนิดเดียว
เราต้องทำไงวะเจ
อย่างนี้เราชิวเว้ย เราแค่มึงเห็นอันแรกว่าที่เราทำอ่ะ
ทำไม
1 2 3ที่เรา A B C อ่ะแล้วจะมีเลขหนึ่งเลขสองอ่ะ เอออันนั้นเริ่มมาเลขถูกแล้วแล้วก็ไปหมุน แล้วก็ถอดฟิวส์แล้วก็ถอดสายไฟ
หมุนไอ้หมุนนี่คืออันที่สอง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นที่มันไม่ระเบิดก็อ๋อเพราะอันนั้นที่เราเล่นกันตามมัน
ใช่ใช่
ที่เราเพิ่มหมุนนะ
ก็เราทำตามขั้นตอนเราไม่รู้ไงใช่ปะล่ะ
นี่
ไม่มี
ตูม
A 2 B 1
ทำไมนิ้วไม่อยู่เฉย
เฮ้ยไอ้ทำไมปุ่มมันเป็นงั้นอ่ะ
ปุ่มอะไร
มันเสียงมันตีตีตีน่ะ
ไม่มีนะ
นั่นมันขยับอยู่นะไอ้ที่ปุ่มบิดอ่ะ
เอาก่อน
ไม่มี
หรอ
มองไม่เห็นไม่เหมือน
มองเข้าไปเห็นกระพริบเลยเจเห็นกระพริบป่ะ
ไม่เห็น ใช่เห็นไม่เหมือนกัน
โอเค B 1
บิ เลขมันจะสลับกันเป็นเหี้ยเลย
แล้วก็ C 2
D หนึ่ง
แล้วหมุนนะ
C 2แล้วก็ D 1
เจหมุนดีกว่าหมุนมาทางง่ายกว่า
แล้วก็อะไรต่อนะฟิวออกใช่ปะหมุนเสร็จอะ
แล้วก็เอาฟิวออก
ฟิวก็ B กับ C
ยังนิดนึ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 ง
เออแล้วก็ B กับ C
เฮ้ยนิ้วมัน
แล้วสายอะ
ใส่เพิ่งก็ได้ใส่บลูออกให้หมด
คือเอาได้เลยไปะเนี่ยหรือต้องรอเจดึงฟิวก่อน
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยไอ้ดึงเลยเหรอ่ะ
ยังอันนี้เตรียมนิ้วไว้ก่อน
อ่ะเสร็จละ
โอเคบลูให้หมด ให้มึงออกไปแล้วอันหนึ่งก็
เปิดมันจิ้มมึงอะ
เฮ้ยเรียบร้อย
รหัส
อันนี้ออกเลยใช่ปะ
ร รหัส
รหัสก็710
หาแล้วนี่แหละกูไม่เคยกดด้วย
กดไปทีหนึ่งแหละ
เจ็ด
อืม
7 1
หนึ่ง
0
ศูนย์
แล้ว
แค่นี้
ก็3 2แล้วก็3
แล้วไงต่อ
17
หนึ่งเจ็ดอ่ะ
แล้วก็กด17แล้วก็กดมันต้องกดปะ
มึงรู้เลขแล้วนะถูกปะที่พิมพ์ไปอะ
1 แล้ว 7เย้
หนึ่งเจ็ด
ว้าว
แต่ก็ตี
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลย โคตรเหนื่อย มึงดูเราตายกัน
<laughs>